ก็สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปัณฑนลิน ทวยเดชนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำปั่นค่ะ อายุ 14 ปี ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติบรอมสโกฟประเทศไทยค่ะ อยู่ในชั้นเยีย 9 ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นนักแข่งโกคาร์ทมืออาชีพกำลังที่จะขับขึ้นไปเล่นรถใหญ่ค่ะ ก็ในช่วงแรกเลยนะคะ เมื่อตอนหนูอายุ 11 ปี เมื่อ 4 ปีที่แล้วเมื่อตอน 2018 นะคะ หนูยังไม่มีแรงบันดาลใจหรือว่าประสบการณ์และความรู้เกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตเลย แต่ว่าเพื่อนคุณพ่ออะค่ะ ที่เป็นนักแข่งชื่อคุณลุงพีททองเจือ ได้ชวนคุณพ่อให้พาหนูไปขับโครงการ True Vision Academy อะค่ะ ต่อจากนั้นก็ได้ไปตระเวนแข่งมาเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงแรงบันดาลใจตอนนี้มีแรงบันดาลใจเป็นเจมี่แชดวิกค่ะ เป็นนักแข่ง British คนหนึ่งที่ตอนนี้ขับอยู่ในรายการ W Series ค่ะ เจมี่แชดวิกนะคะ ชื่อเหมือนผู้ชายแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นผู้หญิงค่ะ เขามีรางวัลที่ได้ไปขับ Formula 3 มาแล้วก็ได้ถ้วยมาค่ะ ก็อันนั้นก็เป็นรางวัลหนึ่งที่หนูคิดว่าเฮ้ยมันสุดยอด เพราะว่าเขาแข่งกับผู้ชาย
เบื้องต้นเลยเราเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าธุรกิจบ้านเราธุรกิจในครอบครัวเรานะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยางรถยนต์สินค้าเกี่ยวกับ automotive นะครับก็เลย ผลักดันให้ลูกเข้ามาอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตเพื่อที่ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งเรื่องของ กิจการภายในครอบครัวด้วย แล้วก็พอทำไปทำมาพอเอาลูกเข้ามาแข่ง ลูกเขาก็เริ่มประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ทำให้ลูกเขาชอบชื่นชอบนะครับ ก็เลยไปต่อยาวๆเลยครับทีนี้มันก็เลย เหมือนกับว่ามันต้องไปให้สุดครับ
คุณพ่อค่ะ คุณพ่อขอ <laughs> คุณพ่อบอกว่า เอาลูกไปดูเผื่อลูกชอบเนี้ยค่ะค่ะ ก็เลยพาลูกไปครั้งแรกของ True Vision นี่แหละค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาจริงหรอกนะครับ ก็คิดว่าจะลองดูถ้าลูกชอบก็คงจะได้ไปต่อ แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่ามันจะมาถึงจุดนี้ครับ
ตอนแรกคิดว่าแค่หากิจกรรมให้ลูกทำ
คือแรก ๆ ก็เริ่มมาจากเปียโนก่อนนะ
เปียโน
เต้น ร้องเพลงเราทำมาหลายอย่างนะครับ
โรงเรียนนี้ช่วยหนูได้มากขึ้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวิชาการก็สำคัญเหมือนกันเนาะ เวลาได้ไปฝึกซ้อมหรือว่าลงแข่งก็จะหยุดบ่อยมากๆเลยค่ะ ครึ่งเทอมอะไรอย่างนี้เลยก็ได้ แล้วก็ เวลาหยุดเนี่ยหนูก็จะมีงานค้างเยอะเรียนตามเพื่อนไม่ทันหนูก็ต้องอีเมลหาคุณครูทุกคนนะคะที่หนูหยุดไปให้เขาช่วยบอกว่าเอ๊ะหนูมีงานอะไรบ้างหนูต้องทำยังไงบ้างให้เขาช่วยหนูหนูจะได้ตามเพื่อนทันค่ะแล้วก็เรื่องการบริหารจัดการเวลายากสำหรับหนูมากๆเลยค่ะเพราะว่าทั้งวันหยุดทั้งเสาร์อาทิตย์หนูก็จะต้องไปซ้อมที่พัทยานะคะทั้งวัน2 ทุ่ม 3 ทุ่มหนูก็ต้องมานั่งทำการบ้านตามงานให้ทันอีกอะค่ะ ก็ ถามว่าเพื่อนๆรู้ไหมเพื่อนๆรู้กันทุกคนค่ะเพราะว่าในทุกๆปีเนาะโรงเรียนเราก็จะมีใบประกาศนียบัตรให้กับนักกีฬาหรือว่าคนที่ได้ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะคะและหนูก็จะได้ขึ้นทุกปีเพื่อนๆทุกคนก็จะรู้ว่าหนูขับโกคาร์ทแล้วก็ขับรถแข่งเนาะจริงๆเขาก็ให้ความสนใจด้วยว่าเอ๊ะเราไปทำยังไงเราขับได้ไงแล้วก็เรารู้สึกยังไงกับการแข่งนะคะเพื่อนๆก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เป็นส่วนหนึ่งด้วยก็จะชื่นชมหนูเนาะคุณครูก็เหมือนกันค่ะทั้งเพื่อนแล้วก็คุณครูพอแข่งเสร็จเขาก็จะมาถามว่าเอ้ยแข่งเป็นไงบ้างสนุกไหมได้ที่เท่าไหร่แล้วก็พอบอกไปเขาก็ภูมิใจในตัวหนูชื่นชมค่ะเพื่อนๆนักกีฬาคนอื่นที่เล่นอีกกีฬาหนึ่งเขาก็จะชอบมาถามว่าเอ๊ะเราออกกำลังกายยังไงเราทำยังไงบ้างถึงให้ได้ฟิตกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตอะค่ะ หนูรู้สึกว่ามอเตอร์สปอร์ตอะค่ะมันไม่ควรแบ่งแยกเพศว่าจะเป็นสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ว่ามันสามารถเข้าถึงได้โดยทุกคนนะคะด้วยเหตุผลนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูได้มาเริ่มต้นกีฬานี้แต่ถ้าพูดถึงเหตุผลหลักที่ได้มาเล่นกีฬานี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าความชอบความท้าทายความเร็วแล้วก็อะดรีนาลีนที่พุ่งในขณะที่แข่งนะคะพูดเรื่อง feminism นะคะหรือว่าพลังของผู้หญิงอะค่ะหนูอยากจะให้หนูเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงคนอื่นที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะได้เห็นว่าไม่ว่าเราจะเป็นเพศใดก็ตามไม่ว่าจะหญิงหรือชายเราจะทำยังไงก็ได้จะทำอะไรก็ได้จะเล่นกีฬาอะไรก็ได้ค่ะเราก็เหมือนผู้ชายเนี่ยแหละเราก็ทำได้เหมือนเขาเราอย่าดูถูกตัวเองว่าเอ้ยเราเป็นผู้หญิงเราทำไม่ได้แน่เลยไม่ใช่ค่ะเราเป็นผู้หญิงเราต้องทำได้อยู่แล้ว ถ้าพูดถึงโกคาร์ทนะคะโกคาร์ทมันเป็นรถคันเล็กการควบคุมอะไรมันก็ง่ายกว่าเวลาเกิดอาการหรือว่ามีสิ่งบกพร่องในรถเราก็สามารถแก้อาการได้เลยแล้วก็จะรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นรถยนต์นะคะมันเป็นรถที่มีน้ำหนักเยอะแล้วก็มีโมเมนต์เยอะเวลาเกิดอาการอะไรมันก็ควบคุมยากกว่าเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็จะสามารถทำให้กังวลมากกว่าด้วยค่ะ สำหรับโกคาร์ทนะคะ ปีนี้มีชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ แล้วก็ถ้านานาชาติก็จะมี Rotax Max Challenge แล้วก็ Rock Cup ค่ะ ส่วนรถยนต์นะคะ ปีนี้ก็จะมีแข่ง Toyota One Make Race ในรุ่น Revo One Make Race ค่ะ ที่จัดโดย Toyota Gazoo Racing แล้วก็จะมี Endurance 4 ชั่วโมงของชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ ทั้ง 2 รายการนี้ก็จะมีแข่งทั้งหมด 5 สนามค่ะ เพราะว่าหนูคุ้นชินกับรถโกคาร์ทมาเหมือนกันนะคะ รถกระบะมันก็ขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนกัน เหมือนกับโกคาร์ทมันทำให้มีความคุ้นชินมากกว่า ไม่เหมือนกับรถเก๋งที่ขับเคลื่อนล้อหน้าค่ะ ที่ได้เลือกมาขับกระบะเนี่ย หนูรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็ยากกว่าด้วย เพราะว่ารถกระบะด้วยความที่ใช้เครื่องดีเซลนะคะ เวลารอบเครื่องอ่ะมันก็จะตัดเร็วกว่า เวลาเปลี่ยนเกียร์เราก็ต้องเปลี่ยนเร็วกว่า มันก็เลยท้าทายสำหรับหนูมากเลยค่ะ ก็อันนี้เป็น moment ที่หนูภูมิใจสุดๆเลยนะคะ เมื่อตอนปีที่แล้วค่ะ ในรายการ Rotax Max Challenge นะคะ หนูได้ disqualified ให้ลงไปอยู่ที่สุดท้ายก็คือที่ 21 ค่ะ หนูขึ้นมาที่ 7 ขึ้นมาทั้งหมด 14 คันค่ะ มันเป็นอะไรที่ยากมากๆเนาะ เพราะว่าการแซงรถอะไรเนี่ย กว่าจะได้แซงมาทีละคัน มันเหนื่อย มันเหนื่อยสุดๆเลยค่ะ ตอนที่รู้ตัวว่าเข้าที่ 7 แซงขึ้นมา 14 คันน่ะ หนูภูมิใจสุดๆเลย ถึงจะไม่ได้โพเดียมหรือไม่ได้ถ้วยอะแต่หนูก็ยังภูมิใจในตัวเองอยู่ค่ะ ในอนาคตนะคะ มีแผนว่าจะขับรถต่อไปเรื่อยๆ จะขับจนกว่าจะรู้สึกไม่มี motivation เลย แต่หนูคิดว่าคงไม่มีวันนั้นหรอก หนูก็น่าจะขับไปเรื่อยๆ ค่ะ ขับซ้อมฝึกซ้อมไปเรื่อยๆ เก่งขึ้นไปเรื่อยๆ น่าจะได้มีโอกาสไปขับนานาชาติด้วยค่ะ ในโรงเรียนหนูไม่ใช่สายวิชาการจ๋าเนาะ แต่ว่าหนูจะพูดว่าตัวเองสายติดมากกว่า ในโรงเรียนหนูก็จะชื่นชอบวิชาศิลปะกับ music เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิชาที่หนูให้ความสนใจสูง หนูก็เลย enjoy กับวิชานี้ แล้วก็ทำให้ enjoy school ไปด้วยค่ะ enjoy โรงเรียน ในสุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาหันมาสนใจในกีฬามอเตอร์สปอร์ตดูว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วก็เวลาที่เราสวมหมวกกันน็อกเนี่ยมันก็ไม่มีใครมานั่งดูหรอกค่ะ หรือว่ามารู้ว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เรามันขึ้นอยู่กับการฝึกฝน การหมั่นซ้อม แล้วก็ใจของเราที่สู้อะค่ะ กว่าเขาจะรู้ว่าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยก็ต่อเมื่อที่เราเข้าเส้นชัยมาแล้ว แล้วก็ถอดหมวกกันน็อกเนาะ อยากให้ทุกคนคอยเชียร์หนูแล้วก็ติดตามหนูอยู่ตลอดนะคะ หรือถ้าใคร สนใจหรือว่าติดตามอยากสอบถามนะคะ มาคุยกับน้ำปั่นได้ค่ะทางนี้เลยค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เชื่อมั่นในตัวหนูในเรื่องของการแบ่งเวลาในเรื่องของการเรียน แล้วก็การแข่งรถนะคะ ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะ
จ้า